อยากจะชวนเจ้าไปขึ้นสวรรค์แล้วสองคนเท่านั้นพากันไปอีกือ โตอายนั้นเป็นคนขี้ดื้อถ้าน้องบ่ถือเฮาไปอีกือนำกันบ่ไปบ่ไปอีกือนำกัน ไปบ่ไปอีกือนำกันเฮาไป
ສະບາຍດ
สบายดีี
and สวัสดีครับ
and สวัสดีค่ะ Welcome back, everyone, to the Asian Life in U S A.
In U S A. Okay.
Okay.
So, Julie.
So sorry for missing yesterday, guys, but today I'm back and we have a sister unite with Miss A.
เล่ <laughs>
Okay, so before we get into the music video, we're gonna start off with our English today.
อือฮึ
I will be doing one word in one sentence, and I will do be doing one word in one sentence.
โอเคเนาะอ่าเว้าคือเก่าเด้ออันนั้นน่ะสำหรับอ่า เอฟ ซี ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาหรือว่าผู้ใดเก่งภาษาอังกฤษเนาะก็อาจจะเข้าใจแต่ว่าถ้าอันนี้เฮาสิแปลให้น้องๆผู้ที่เขาบ่เข้าใจเนาะหรือว่าผู้กำลังเรียนภาษาอังกฤษเนาะเมื่อวานนี้น้องจูลี่เราอ่ะนะบ่ได้อยู่เนาะก็เลยให้อาเล่มาสอนภาษาอังกฤษแทนแม่นบ่คลิปต่อคลิปก่อนหันนะแต่ว่ามื้อนี้เรากลับมาแล้วเราบอกเนาะสะนั้นมื้อนี้เฮาสิมีเพลงเพลงแดนซ์สองน้องเอื้อยเพิ่นอาสาสมัครมาเต้นให้ เอฟ ซี หมดทุกคนได้เบิ่งได้ชมไว้จูลี่อือฮึ
Yes.
แล้วก่อนเฮาสิไปก่อนเฮาสิไปเต้นท่านก็คืออ่าสองน้องเอื้อยเพิ่นสิมาสอนภาษาอังกฤษให้หมดทุกคนก่อนเนาะคนละคนละคำศัพท์คนละประโยคไว้จูลี่
Mm-hmm.
โอเค What's the first word?
The first word is heaven. This is spelled H E A V E N. Heaven.
อืม What does that mean?
This means when once you die, you take up to heaven, to the glorious, to the wonderful place.
อืมฮึอันนั้นแปลว่าสวรรค์เด้อพวกแกเด้อเพราะว่ามื้อนี้เป็นหยังเฮาคือจึงเอาคำว่าสวรรค์มาแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเฮาสิมา reaction เพลงอ่านาเพลงของแบกือเนาะอ่าก็คืออีกือเพลงของอีกือบ่ฮู้ว่าอีกือแปลว่าหยังเนาะแปลว่าชื่อผู้หญิงติบ่เนาะแต่ว่ามันสิมีคำศัพท์อยู่ในว่าสิพาขึ้นไปสิพาน้องไปขึ้นสวรรค์นั่นนะ <laughs> เฮ้ยจิลี่ก็เลยเฮาก็เลยได้คำศัพท์อันน่ะของอันน่ะสวรรค์มาเนาะอือฮึโอเค
Yes.
and uh, could you please make a sentence?
Yep. He wants to take her to heaven.
หมายถึงว่าเราสิพาน้องไปขึ้นสวรรค์ไว้จุลี <laughs> ผู้ชายน่ะสิพาผู้หญิงไปขึ้นสวรรค์โอเคบ่ฮู้ว่าสวรรค์ชั้นใดเด้อข่อยก็บ่ฮู้เด้อเด้อแล้วรับผิดชอบเอาเองเด้อไผสิไปขึ้นสวรรค์ชั้นใดก็ได้ไว้จุลี
Yes.
It depends on what level on the heaven, right?
Mm, yes. <laughs>
<laughs> So and uh, what's the number two, Ale?
Okay, so the second word for today is rice field.
อือหือ and uh น้องๆเคยนะเคยถามบ่หรือว่าน้องๆเฮาอยู่อันน่ะบ้านนอกบ้านนาสิบ่เคยฮู้บ่ว่าทงนาเขาเจ้าฮ้องอิหยังแม่นบ่โอเคมื้อนี้เฮาสิมามีคำตอบเนาะเพราะว่าเขาเจ้าถ่ายมิวสิกวิดีโอแม่นบ่หลายๆมิวสิกวิดีโออยู่ในทงนานั่นเองอ่าตัวคำศัพท์ที่อาเล่เว้าเมื่อกี้ไว้อาเล่ could you say it again?
Rice field.
อ่าฮะคำศัพท์ตัวนี้แม่นบ่หมายถึงว่าทงนานั่นเองไว้อาเล่
Yeah.
Alright. Could you please make a sentence อาเล่
Yep, so those boys in the music video were in front of a rice field.
อือฮึหมายถึงว่าอันน่ะไอ้พวกแบเกอร์หั่นนะเขาเจ้าอันน่ะเขาเจ้าเฮ็ดมิวสิกวิดีโอน่ะอยู่ทงนาเนาะหรือว่าอยู่ต่อหน้าทงนาอย่างประมาณนี้เด้อเอาไว้อะไร
Yeah.
โอเค so
Okay. Now that is it for English today. If you guys have any questions, leave the comments down below. We'll be sure to answer that for you guys.
อือฮึ
Now, straight to the music video.
โอเคสำหรับภาษาอังกฤษมื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะหลังจากนี้เฮาสิไป reaction เพลงกันเลย เพลงหยัง
Eager!
เพลงหยัง
Eager!
<laughs> โอเค ready?
Yep.
Let's go.
Let's go! Three.
Three.
Got beat on fire, bitch. อีกเนียงสมใจปานไรเนี่ย
อีกือ
อยากจะสวนเจ้าไปขึ้นสวรรค์แล้วสองคนเท่านั้นพากันไปอีกือ โตอายนั้นเป็นคนขี้ดื้อถ้าน้องบ่ถือเฮาไปอีกือนำกันบ่ไปบ่ไปอีกือนำกัน ไปบ่ไปอีกือนำกันเฮาไปอีกือกือกือกือกือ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 
Uh, อยากจะชวนเธอไปลิ้นเดิงดักคอยเป็นคนบุกเจ้าเป็นคนฮับ I be riding, riding on top. Fucking all night, baby, don't stop. เมาแล้วมาอุ่นอวย She นั้นต้องการควยของเทเบิลแมน เอ วี She just wanna อยาก see
อยากจะสวนเจ้าไปขึ้นสวรรค์แล้วสองคนเท่านั้นพากันไปอีกือ โตอายนั้นเป็นคนขี้ดื้อถ้าน้องบ่ถือเฮาไปอีกือนำกันบ่ไปบ่ไปอีกือนำกัน ไปบ่ไปอีกือนำกันเฮาไปอีกือกือกือกือกือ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 
อย
จะพาเจ้านั้นไปเล่นไปเที่ยว ไปนำพวกอ้ายหับหงกับมีเซียว สิพาจะไปเที่ยวฮอดประเทศญี่ปุ่นพอนิ้วเย็นเย็นมาบ่เท่าเอ็นอุ่นอุ่นไปนำพวกอ้ายแล้วเจ้าสิติดใจ มื้อนี้มานำเบมอ้ายมานำ BigYai ถ้าว่าสนใจบ่ต้องเขินบ่ต้องอายอ้ายสิจัดให้หนักหนักเจ้าจะฮ้องว่าอีตายตายตาย
อยากจะชวนเจ้าไปขึ้นสวรรค์แล้วสองคนเท่านั้นพากันไปอีกือ โตอายนั้นเป็นคนขี้ดื้อถ้าน้องบ่ถือเฮาไปอีกือนำกันบ่ไปบ่ไปอีกือนำกัน ไปบ่ไปอีกือนำกันเฮาไปอีกือกือกือกือกือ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 เนียงสมใจบ้านไรเนียงอีกืออีกืออีกือ
Three.
Got beat on fire, bitch. อีกเนียงสมใจบ้านไรเนียงอยากจะชวนเจ้าไปขึ้นสวรรค์แล้วสองคนเท่านั้นพากันไปอีกือ โตอายนั้นเป็นคนขี้ดื้อถ้าน้องบ่ถือเฮาไปอีกือนำกันบ่ไปบ่ไปอีกือนำกัน ไปบ่ไปอีกือนำกันเฮาไปอีกือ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 อีกือกือกือ
Come on, girl.
อีกือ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 อีกือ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 
Uh, อยากจะชวนจะไปลิ้นดึงดักคอยเป็นคนบุกเจ้าเป็นคนฮับ I be riding, riding on top. Fucking all night, baby, don't stop. เมาแล้วมาอุ่นอวย She นั้นต้องการคุยของเทเบิลแมน เอ วี She just wanna อยาก see
อยากจะชวนเจ้าไปขึ้นสวรรค์แล้วสองคนเท่านั้นพากันไปอีกือ โตอายนั้นเป็นคนขี้ดื้อถ้าน้องบ่ถือเฮาไปอีกือนำกันบ่ไปบ่ไปอีกือนำกัน ไปบ่ไปอีกือนำกันเฮาไปอีกือกือกือกือกือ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 
อยากจะพาเจ้านั้นไปเล่นไปเที่ยว ไปนำพวกอ้ายหับหงกับมีเซียว สิพาจะไปเที่ยวฮอดประเทศญี่ปุ่นพอนิ้วเย็นเย็นมาบ่เท่าเอ็นอุ่นอุ่นไปนำพวกอ้ายแล้วเจ้าสิติดใจ มื้อนี้มานำเบมอ้ายมานำ BigYai ถ้าว่าสนใจบ่ต้องเขินบ่ต้องอายอ้ายสิจัดให้หนักหนักเจ้าจะฮ้องว่าอีตายตายตาย
อยากจะชวนเจ้าไปขึ้นสวรรค์แล้วสองคนเท่านั้นพากันไปอีกือ โตอายนั้นเป็นคนขี้ดื้อถ้าน้องบ่ถือเฮาไปอีกือนำกันบ่ไปบ่ไปอีกือนำกัน ไปบ่ไปอีกือนำกันเฮาไปอีกือกือกือกือกือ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 เนียง สมใจบ้านไรเนียง อีก อีก อีก
เย้โอเค มักบ่สาวๆ
ข้อยมักหลาย
ຂ້ອຍ ມັກຫຼາຍ
<laughs> มักบ่สาวๆ
ข้อยมักหลาย
ຂ້ອຍ ມັກ ຫຼາຍ
โอเค อ่าคือเก่าเนาะถ้าเป็นเพลงเต้นเพลงอย่างไรนี่เนาะพวกสาวๆเขาจะสิมักเนาะอ่าให้ เอฟ ซี อ่ะนะ เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อโดยเฉพาะคนอยู่เมืองนอกเนาะถ้ามีงานมีอย่างนะวันเสาร์อาทิตย์นะเอาเพลงนี้ไปเปิดมันแน่นอนพวกเจ้ามันแน่นอนบ่ว่าแต่เมืองเมืองนอกหรืออยู่เมืองลาวกันเนาะซื้อเพลงเด้อจื้อไว้เด้ออีกื้ออีกื้อ <laughs> Yeah <laughs> อ่าโอเคเฮาสิมาฟังคำเห็นกันเลยเริ่มจากน้องจูลี่เนาะอ่าเป็นอย่างคือมักจูลี่
Igu. ข้อยมัก because it's fun music. Even though they sing it a little bit too fast, I don't know what they're saying, but I like it because it's fun. All I know is that I'm having fun. And as a Latina, I like to dance. Doesn't mean I'm good at it, but I enjoy it and I have fun doing it with my sister, Ale.
อือฮึโอเคเนาะอันนั้นสิแปลเริ่มขึ้นเนาะแปลให้สำหรับอ่าคนที่ยังบ่ทันเก่งภาษาอังกฤษเนาะแต่สำหรับคนเก่งก็อาจจะเข้าใจเนาะอ่าน้องจูลี่แล้วว่าเพลงนี้นะสิ่งแรกๆก็คือเรามักเนาะเพราะว่าอันน่ะด้วยอันน่ะด้วยสัญชาตญาณน่ะอันน่ะเขาเจ้าเป็นอันน่ะเป็นคนอันน่ะลาตินเนาะคนลาตินส่วนหลายเขาเจ้าสิมักเต้นเด้อพวกเจ้าเด้ออือเขาเจ้าสิมักเต้นเนาะแล้วอันนึงก็คือแบบว่าน้องจูลี่เราบอกว่าเพลงนี้เขาเจ้าฮ้องไวโพด <laughs> ฮ้องไวโพดเลยเขาเจ้าฟังบ่เข้าใจเนาะเออเข้าใจน้อยนึงบ่เข้าใจหลายเนาะคันเพลงเพลงแบบเป็นเพลงช้าๆน่ะเขาเจ้าสิเข้าใจเนาะเข้าเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่แต่ว่าอันนี้นี่มันไวโพดแล้วเขาเจ้าบ่ค่อยเข้าใจน้องน้องจูลี่เราว่าแบบนี้เนาะไว้
Mm-hmm.
อือฮึ
Yes.
โอเคอ่ะบัดนี้สำหรับความคิดความเห็นของข้อยเนาะสำหรับความคิดความเห็นของข้อยก็คือ เพลงนี้เนาะบอกได้คำเดียวว่ามันม่วนเนาะแต่ว่าน่ะเนื้อในบทเพลงนี่มันอาจจะอ่าสิบแปดบวกเด้อพวกเจ้าอ่าสำหรับน้องๆบ่ฮู้ว่าน่ะสิเหมาะสมหรือบ่เหมาะสมก็ไปพิจารณาเอาเองเด้อ <laughs> แม่นบ่ล่ะมันเป็นแบบว่าลักษณะเขาเจ้าสิใช้คำแบบว่าน่ะมันอาจจะมีคำหยาบคำอย่างแน่เนาะอยู่ในนั้นเนาะอ่าสิชวนผู้สาวไปน่ะไปขึ้นสวรรค์สิชวนผู้สาวไปกินตับกินหยังซี่แม่นบ่ล่ะอือฮึไปกินปิ้งตับได้อย่าไปคิดหยังหลายเด้อน้องๆเด้ออือฮึแล้วก็ไปขึ้นสวรรค์ก็สวรรค์ชั้นใดก็เลือกเอาเองเด้อ <laughs> เนาะความคิดความเห็นมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเพราะว่ามันเป็นบทเพลงแบบม่วนๆเนาะอือฮึ แล้วก็ให้สาวๆมาเต้นให้เบิ่งเพราะว่าน่ะสองสามมื้อหลังนี่น่ะเฮามีแต่ reaction เพลงแบบว่า มันเป็นแบบลักษณะแบบซึ้งๆเศร้าๆแน่หน่อยนึงบ่ล่ะเรื่องความฮักเรื่องผิดหวังมีหยังซี้ไว้อะไรจูลี่
Yep.
อ่าฮะโอเคสำหรับมื้อนี้อ่ากะสิมีประมาณนี้เนาะถ้าไผมัก if they like
Like, comment, and subscribe down below.
Subscribe.
อ่าฮะถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Dance hard today, please. Like it up, guys. You want this more?
อ่า
Please, guys, keep on sharing our stuff.
Love you.
We really appreciate that, and we just want to do what we love, which is dancing.
And we love your comments.
อือฮึ
Thank you for being so
Thank you.
อ่าฮะ
Thank you, guys.
welcoming to us. Yep.
We know it's hard coming from the Latina to Asian community.
อืม อ่าฮะฮู้ยนี่
Woo!
สาวๆมีแต่สาวๆข้อยบ่ฮู้ว่าสิฟังผู้ใดก่อนเนาะ <laughs> โอเคสิแปลสิแปลทั้งสองสิแปลทั้งสองคนเลยเด้อสาวๆบอกว่าถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หลายๆเนาะเพราะว่าอย่างมื้อนี้น่ะเขาเจ้าตั้งใจเต้นให้หมดทุกคนเห็นบ่เต้นแบบเต้นแบบหนักหน่วงอ่ะเอาเต็ม speed เลยแม่นบ่ล่ะคันร้อยก็เต็มร้อยเลยแม่นบ่ล่ะฉะนั้นคนบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะบ่ว่าแต่ฟังไทยฟังลาวเนาะถ้าอยากให้สาวๆมาเต้นแบบนี้เพื่อเป็นนาเพื่อเป็นอย่างเพื่อเป็นอันนะให้สมองเฮาอันน่ะผ่อนคลายแม่นบ่ล่ะกดไลค์กดแชร์ให้โลกรับรู้เลยพวกเจ้าให้โลกรับรู้เนาะไว้เจลี่อะไร
Yes.
Yes.
โอเคมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายด
สบายดี
ีบายบาย
Bye. Thank you.
แล้วเจอ
My
แล้ว
แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอ
แล้วเจอกันใหม่
<laughs> โอเค บ๊ายบาย
Bye.